ไม่รู้นะ
ขออีกเหรอ
อ่าขอ แต่ เดี๋ยวเดินตาม
แย่กันอ่ะ
นี่ไงนะ
แย่งกัน ตัวมันอยู่ด้วยกันได้ไงอ่ะ
อันนั้นมันลูกควายเหรอไม่มีลูกควายด้วย มาแล้วอ่ะอินดูน้องมาแล้วลูกนี่นี่นี่แม่
เอ็นดูหน้าเหมือนควายไหม
อืมเหมือนเลย
ใช่อ่ะ
เอ้ยมันควายนะดูนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ให้น้องอีกอ่ะ
มาเข้าไปอยู่กับแพ้ได้ไงอ่ะ
เนี่ยเอาให้น้องนี่
มาเข้าไปอยู่กับแพ้ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวน้องเรียกแล้วดิตัวนี้ตัวนี้
อ่ะ
มาเข้าไปอยู่กับแพ้ได้ไงอ่ะ
วนมาอีกรอบแล้ว
ถึง
โอ้ยเอ็นดูมันมาอีกแล้ว
ไปดูโดมอ่ะ
ตัวไหนอยากกินน้องให้ตัวเล็กน้องตัวใหญ่ตัวเล็ก
เออตัวใหญ่
อ่ะ
แย่งกัน ตัวเล็กเหรอตัวนี้เหรอ
เอ็นดูเอ็นดูเต้นให้
แย่งกัน
แกะดูดิ
แครอทมากันแครอทต้องให้ตัวอะไรวะ
อุ้ย นี่กวาง
เอาให้กวาง เนี่ยให้ตัวนู้นบ้างนะ อือหือแพะดัง เอ็มมี่อูดดิเอ็มมี่อูดดิ
เอ็นดูอูดมา
เอ็มอูด
เอ็นดูอูด
คือ
คาเมล กัดตูดอะไรตรงนี้ฮะ
น้องกินได้ไหม
มาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาแพ้อีก แพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้ว แลบลิ้นก่อนเดี๋ยวให้กิน
สวัสดีก่อน
เออ
เล็บลิ้นก่อนเล็บลิ้นก่อน
อะไรอะไรอะไร
เออนั่นแหละ
แลบลิ้นไง
เฮ้ยดูดิ
แก แลบลิ้นไงแกแลบลิ้นไง
นั่นเด่น
เฮ้ยดูดิมันกินไม่เข้ามันหักเลยไอตัวนั้นอะ
เออ
ดูแนะนำเพื่อนๆนี่ มันคือนกอะไร
ระวังมันจิกนะ
นกกระจิ
นกอีมู
นกอะไร
เฮ้ยหิวอะ
นกอะไร
เฮ้ย
มันคือนกอะไร
นกหิว
นี่อันนี้
อ่ะเร็วๆแนะนำเพื่อนหน่อยคือนกอะไรครับ
นี่นะ นกอะไร
นกจะจิก
อุ้ยไอ้
อุ้ย
ว้าว
ตกใจ เอาปล่อยก่อน
ว้าว
ไอ้
ออกมาทำไม ตกใจหมดระวังนกจิกลูก
ตกใจเมื่อกี้มัน
ต้องโยนให้เขา
อย่าเข้าไปนะเดี๋ยวนกจิก
กินอะไรวะ ระวังนกจิกระวัง อันนี้เปล่า กินเป็นเปล่า ไปหลานเลือกขึ้น้นี่
โอ
ย่านี่เลี้ยงอะไร ระวังโทรศัพท์ตกตัวเลย
จับน้องไว้ดีๆนะ โอ้ยไม่อยากเดินสะพานนี้เลยอะ
ผมแกงเลยแล้วผมเดินได้แล้ว
ทำกับดักทำไม
ใครไหนเมื่อกี้ทำท่าไหนสะดุดตรงไหน
สนุกตรงนี้
สะดุดยังไงไปดูสะดุดให้ใหม่ดิ
สะดุดนกแบบนี้ เนี่ยนกแบบนี้สะดุด
ใส่หมวกอีกท่าดิมองไม่เห็นค่ะ เออนั่นแหละ
อืม
เอ็นดูมานี่เอ็น
พี่โดนเนี่ยไม่โดนผมด้วย
สะพานอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวหัก
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยๆวาง เอ้า
เก่งนะ
อยู่โดนห่านตีเขาเรียกอะไรนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วน้องไม่กิน
ไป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 ตรงนู้นต่อ
ไม่ให้ตัวอื่น
ทำอะไร ทำอะไรใจเย็นๆทำอะไรบอกว่าใจเย็นๆทำอะไร
ตัวเอง
ว้าวตัวหนึ่งกินคนเดียวอ่ะ
น่ะ
เอ็น มันก็จิกเลย
นกมันกินหญ้าด้วยเหรอลูก
ต้องห่ออะไรแปะเหรอ
มันคืออะไรอะดู
มันคือนกกระจาบ
นกหรือนกที่ไหน
นกกระจาบบินไป
นกกระจาบอะไรเล่า
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
เจี๊ยบนกกระจาบอะไรนะเอาใหม่ดิ
กระจาบแม่ไง
นกกระจาบเจี๊ยบเจี๊ยบนกกระจาบกินไปเจี๊ยบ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 
อืม
มันไม่กินเอาไว้ให้แพะเนี่ยให้แกะนะ
ว้าว ฮ่าฮ่า ว่า ไหนสตรอเบอรี่ ไม่ใช่ มันเป็นตัวหนึ่งแยกกินอ่ะ
เอ็นนี่เอ็นนี่อ่ะ
ตัวหนึ่งกินคนเนี้ย
ดูมันน่ารักอะหน้าตา
แม่
นี่นี่เอ็นนี่
ไอ้หนูแพ้ร้องไง
แอบ
<laughs> ใช่ไหม
นี่น่ารักจังอ่ะ
มันเป็นแคระเหรอ
ไม่รู้อะ ตัวอะไรอะ
เอ็นดูอะ
โอ้ เอ็นดู เจอกวางเรนเดียร์
กวางตัวใหญ่
ไม่กินด้วย นี่นี่อันนี้
เฮ้ยทางนี้เอาให้กวาง
ให้กวาง ให้น้องกิน
โอ้ยกิน
กินไหม
เฮ้ยมันจะกิน
มันชอบกินแครอทสวยอะ
เนี่ย กวางของซานต้าไปไหนแล้วมัน
นี่นี่เดี๋ยวน้อง
หลังตรงนี้
เดี๋ยวร้อน
ตัวใหญ่ไหมเนี่ย
เล่นเลย เราตกน้ำนะระวังตกน้ำ อันนี้เรียกปลาอะไร
นี่ปลากัดคอปี
ปลาอะไรปลาคาร์ฟ
นะคะ
อืม
น้อย
มีขวดนมมาป้อนด้วยนะ
ปลาท่อเลยดู
เป็นนี่ไหม
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยเขาได้ไหม
เอาวะตั้งไว้ เอาให้มันถึงดิ
แหว ให้มันดูด
จับแน่นจับแน่น จับแน่น จับแน่นจับขวดแน่น
ตัวอะไรอะดู
นกพิราบ ลูก แม่ต้องตั้ง
งู
เต่าเต่าเต่า
ไหน
เต่าฟอง
งูจริง ยังไม่ตายด้วย
แต่ว่า
อะไร เข้าไปทำอะไร
ใช่เข้าไปทำร้าย
เข้าไปดิ
ไม่อยากเข้า
เข้าไปดิ
ไม่เข้าไปเป็นเพื่อนเต่า เข้าไปโกงด้วย
อุ้ยอันนี้มันคือหนังจระเข้
กลัว
เข้าไปดิ
ว้าวไม่กันเฮ้ย ไม่เอา
เนี่ยมันคือหนังจระเข้จริงๆนะ
มันไม่ กลัวไม่อยากเอา
ก็ออกสิ เดินนำพวกเลยแล้วก็มาบอกกลัว
ต้องอยากออก เขาคิดถึง
เอาชูคาต้ามันโตไหม
ตัวใหญ่
เขาขายนะราคาเริ่มต้นที่
2,000
น้องเขาอยากออก ฟังดูนิ้ว
แกล้งมัน
ตกใจหมดเลย
จะต้องให้ยากไว้ก่อน
ไกด์จะพาไปไหนคะไกด์ ไกด์เอ็นดู ทางด้านนี้เป็นอะไรคะ เราต้องไปทางไหน ทางนี้หรือทางนู้น โอ๊ยข้ามสะพานอีกแล้ว
เฮ้ยน้องตัวใหญ่
โอ้นี่ไง เสียงไอ้ตัวนี้นี่เอง คือนั่นคือตัวอะไร
มันก็มาอยู่ในกรอบในตัว
ยอม ไป
เอายาให้หมาดิ
เอา หมูน้อย ตัวเองเปล่าตัวเองเป็นหมูน้อยเปล่า ไม่รู้เป็นหมูน้อยเปล่า
รถเฟส โชว์ โอ้ย
เอาภาษาไทยลูกเอาภาษาไทย
ใครตัว ไอ้ซี่เลย
อันนี้คืออะไร แครอทมีไหม
เนี่ยเอายาให้น้องหมามั้งดิ
ไม่มี
ก็คือตัวอะไร
ก็คือตัว
เจน
ว้าว มันแย่งกิน
เอายาให้หมามั้งดิ
ให้หมาอยากให้หมา
เอายาให้หมาเอาข้าวโพดให้หมู
หมด อย่าไปโดนกรงนะลูกไม่เห็น
อย่าไปโดนกรงลูกเหม็น
โยนเข้าไปเลย เออ ไป
เจนนี่เอาให้น้องมั่ง ฝากไว้ตรงนั้นนะ
เอาวะ
ยิ้ม ยิ้ม
อุ้ย
ยิ้ม
เดี๋ยว
โอ้ยอ้วนนี่
เดี๋ยว เอาให้ม้า หมูไม่กิน เอ็น เอาให้ม้าหมูไม่กิน
อันนี้กำลังกินอะไรอยู่เหรอครับ
ต้องกินไอติมน้ำแข็งหิมะ
อ๋อไอติมเกล็ดน้ำแข็งเกล็ดหิมะ อันนี้เขาชื่ออะไร อันนี้เขาชื่อร้านอะไร แสนล้านคาเฟ่ บอกดิ
เขาชื่อเสนา
พูดชัดๆพูดชัด
หาเสน้ำคาเฟ่
ๆอร่อยไหม มันคืออะไรนะเอาอีกรอบไหม
แม่ก็
คาเฟ่
แม่มีสีเขียวนะ
อร่อยจัง
อร่อยจังเออเฮ้ย
ไม่ขออนุญาตเลย
รสชาติเป็นไง
จ้างหวานอร่อยเจี๊ยบ
หวานอร่อยจริง
ไอชิมอันนี้ไอชิมของปลอม ไอ้นี่ไอชิมของปลอมไม่ก็ไอ
ของปลอม
เจ๋ว
ไอติมของปลอมที่ไหนเขาเรียกว่าไอติมเกล็ดหิมะ โทษนะคะ เขาเรียกว่าอะไรไอติมเกล็ดหิมะไม่ใช่ไอติมของปลอม
ไอติมหิมะ
เกล็ดหิมะ เนี่ยอันนี้เขาใช้เกล็ดหิมะทำไอติม
ไอติมหิมะให้ดู
อ่ะชิมรีวิวชิมอ่ะ
ไอติมไองูนสุดยอด
อ๋อรีวิว
อ้าวทำไมไม่กลับเป็นสีเขียวยังไงอ่ะ
อันนี้กีวีสีเขียว
ให้นะชิมบ้างได้ไหม
นะชิมบ้าง
ให้ผู้ชมชิมบ้าง
ชอบไหม ชอบอร่อย
พูดมากเหรอ
อร่อยแค่ไหน
สีเขียวมัดมัดบ้าน
อร่อยแค่ไหน
อร่อยแค่นิดเดียว
เฮ้ย
มันจะกินเด็กนะ มันจะกินเด็กนะ
ไป เดินครับเดิน มีตะกร้อเล่นด้วยอ่ะ ไหน สวัสดีตอนนี้
จ้องเด็กนะ เอ็นดูมันจะกินเอ็นดูนะ
ไป
มันดุนะ มันจะกินเอ็นดูเข้ามันออก